สวัสดีค่ะคุณครูทุกท่าน คลิปนี้นะคะ เราจะมาดูวิธีการเพิ่มตัวชี้วัดนะคะ ลงไปในแบบฟอร์มการบันทึกคะแนนเก็บนะคะ เข้าไปในระบบเลยนะคะ อตอนนี้เราขออนุญาตยืม ไอ ดี ของคุณครูขวัญใจนะคะ ในการสาธิตนะคะ แล้วก็เมื่อเข้ามาหน้านี้เราไปที่เมนูทะเบียนวัดผลนะคะ เลือกไปที่กำหนดสมุดคะแนน เลือกระดับชั้นนะคะ เลือกรายวิชา จากนั้นไปดูที่หัวข้อแรกคะแนนเก็บตรงนี้นะคะ วิชาการลงให้แล้วว่าเป็นคะแนนเก็บที่ สี่สิบ แต้ม แล้วคุณครูไปเพิ่มเติมตัวชี้วัดและจุดประสงค์ที่นี่นะคะ เลื่อนไปขวามือสุดเลย อ่า หยุดที่ลูกศรสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ คุณครูกดเข้าไปค่ะ แล้วก็มาดูที่หัวข้อตัวชี้วัดที่เราต้องการจะแก้ไขนะคะ อ่า ในส่วนนี้ท่านรองแอมนะคะ อยากให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ก็คือให้ใส่คำอธิบายจุดประสงค์รายวิชานะคะ หรือว่าตัวชี้วัดที่มันอยู่ในเอกสารปพห้านะคะ ที่ทางโรงเรียนจัดซื้อให้คุณครูนะคะ เราก็เพิ่มคำอธิบายตรงนี้เข้าไปได้เลยนะคะ ก็ดูจากปพห้าแบบนี้นะคะ แล้วก็มากำหนดคะแนนตรงนี้นะคะ อันนี้คุณครูลงลงเป็น สี่สิบ หรือลง เอ้ย ลงเป็น สิบ หรือแบ่งย่อยเป็น สอง คะแนน สาม คะแนน แล้วแต่นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าจำนวนตัวชี้วัดของท่านมีกี่ตัว ท่านจะต้องหารเฉลี่ย ให้มันรวมแล้วมันเก็บอยู่ที่ สี่สิบ แต้มนะคะทุกครั้งที่แก้ไขหัวข้ออย่าลืมกดปุ่มบันทึกนะคะ ก็กดบันทึกไป แล้วก็ไปแก้ไขหัวข้อที่สอง คำอธิบายว่ายังไง แล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ ดูคะแนน ดูการเรียงลำดับนะคะ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ตัวชี้วัดที่สอง แล้วก็กดบันทึก ตัวที่สามก็คลิกเลย แก้ไขเหมือนเดิมค่ะ จุดประสงค์ที่สี่ แก้ไขเหมือนเดิม แล้วก็กดบันทึกนะคะ แค่นี้นะคะสำหรับการเข้ามาแก้ไข หัวข้อของตัวชี้วัดและจุดประสงค์ที่ ท่านรองแอมอยากให้คุณครูทำไปในทิศทางเดียวกันนะคะ และในส่วนอื่นๆหากคุณครูยังติดปัญหา นะคะ ในส่วนใดก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูมนจะอัดคลิปนะคะ บอกขั้นตอนการเข้าไปตั้งค่าในส่วนต่างๆที่ยังทำไม่ได้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย